ปั๊บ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  ครับ เพื่อนๆมาดูกันเร็ว เพราะว่าฉันมีธุระต้องทำ ผมจะออกไปนอกบ้านแล้วก็ทำงาน เข้าใจไหม ห้ามมีใครที่ต้อง ทำความสะอาด แต่ผมต้อง อ้ายฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ้ย แกเป็นใคร นี่ สวัสดี ผมจะมาให้ คุณเป็นไอดอล ไอดอลยังไง คือไส้คุณแตกแล้วอะคุณน่าจะตายไม่ช้า ใช่จะตาย จะตายทำไมอ่ะ เพราะเนื่องจากเรายังไม่ทดลองเลย ว่าคุณ ทนได้ขนาดไหน ผมจะเลือกปืนมา นี่ผมจะฉีดให้คุณดู โอ้ย โอ้ย เย็นจังเลย มันไม่เย็นหรอกครับ เล็กอย่าง ไอ้ของพวกเนี้ย มันหายง่าย ต่อไป เลเซอร์กัน โอ้ แค่อันนี้อันตรายแล้ว โอ้ โอ้ เกลือ บางทีผมก็อาจจะตายด้วยครับ เออ